สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phakdi Manee family นะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เราได้พาเด็กๆทั้งสองคนนะคะ คือเจเด้นกับมิลาน่าไปปาร์ตี้วันเกิดมาค่ะ ไปปาร์ตี้ที่บ้านบอนะคะ คือว่า เจเด้นเกิดต้นเดือน มิลาน่าเกิดปลายเดือนมีนาทั้งคู่นะคะ เราก็เลยจัดปาร์ตี้วันเกิดครั้งเดียวทีเดียวพร้อมกันไปเลยนะคะมิวก็เลยสามารถเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนได้ชมกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ จำกับมิลาน่านี่เลยค่ะ ก็เลยมีภาพมา มีวิดีโอมาให้นิดหน่อยนะคะ แต่อาจจะมีภาพด้วยบางส่วนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ของขวัญเต็มบ้านแน่เลยวันนี้
ตามเก็บหมดแล้วทำบ้านใหม่ อันนี้ลูก อันนี้เล่นอันนี้ลูก ไม่ใช่กระดาษ
มีแค่นั้นอ่ะ
Wil je wat drinken? Ja, ik ga wel halen voor je. Ja, zeker.
มิลาน่า
Ik vond het al wennen, zeg maar. Met één lijn. Ja, twee, hè. Maar één voordeel.
มิลาน่า เราจะไปต่อตรงนู้น โอเคครับ เฮ้ย สนุกไหมคะ ครับลูก กำลังสร้างนะครับ โอเคครับ เจเด้นวันนี้สนุกไหมครับ เจอเพื่อนเยอะไหม โอ้ แล้วได้ของขวัญเยอะไหมครับ เยอะมากเลยเหรอ แล้วน้องได้ของขวัญด้วยไหม เจเด้นกี่ขวบครับ แล้วน้องกี่ขวบครับ เย่ เอาไปต่อ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะ แม่ต่อให้นะคะ เอกะกิกะ บู
Hoera, hoera, wij leven lang,
ครับ กินเลยลูก ตักเอาเลยครับ
อร่อย ลูกโตไปจะโดนด้วยคุณ
เจอกันที่ไหน
อร่อยไหมครับเจเด่นอร่อยไหม อร่อยไหม
เป็นตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตุ๊กแก
แต่ทำของแซ่บมาให้อยู่แล้วแหละ ไม่ยำอยู่แล้วทำยำอยู่แล้วคุณเป็นอย่าง
เรียกใครลูก โอ้ย ลงมา เย้ ไปแล้วนะ ชอบไหมคะ โอ้ยป๊าป๊าไปเช็คขี้มูกก่อน อ๋อจะอุ้มน้องไปเหรอ โอเคครับ แม่ช่วยอุ้มนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เลิกปาร์ตี้แล้วเด็กๆก็ เจเดนหลับนะคะมิลาน่าตอนนี้หลับแล้วแล้วก็ตื่นแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาจอดคือโยฮันไปซื้อกับข้าวแล้วค่ะ ตอนเย็นนะคะ ก็เลย นี่ค่ะงอแงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ